สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้ยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากแฟนรายการท่านหนึ่งที่เป็นทหารเรือแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อมาด้วยนำมาเล่าให้ฟังกันกับเรื่อง รถด่วนชั้นสาม เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นต้องย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว ตัวผมนั้นได้อาศัยรถไฟกรุงเทพสุไหงโกรกเดินทางออกจากหัวลำโพงในช่วงบ่าย รถไฟเที่ยววันนั้นมีผู้โดยสารมากมายไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่ารวมไปถึงเด็กใหญ่เด็กน้อยแออัดยัดเยียดเต็มโบกี้ในช่วงต้นของการเดินทางนั้นผมก็ยังมีที่นั่งประจำตัวอยู่แต่ว่าพอรถแล่นไปเรื่อยมีผู้โดยสารขึ้นมามากขึ้นตัวผมเองที่ยังอยู่ในชุดกลาสีทหารเรือนั้นด้วยความที่เป็นชายชาติทหารก็ลุกให้กับคนที่มีอายุได้นั่งแทน จริงๆแล้วสำหรับหลายๆคนอาจจะปฏิเสธการขึ้นรถไฟชั้นสามโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินรถไฟชั้นสามคือการเดินทางที่ประหยัดและก็ปลอดภัยมาก ตัวผมเองก็เช่นกันนั่งรถไฟไปเรื่อยๆถึงป้ายก็จอดคนขึ้นเต็มก็ออกต่อเรียกว่าเดินทางสบายๆไม่รีบร้อนอะไร หลังจากที่ผมลุกขึ้นมายืนแล้วรถไฟก็เคลื่อนตัวช้าๆผ่านแต่ละสถานีไปเรื่อยผมก็เดินไปยืนเกาะอยู่ตรงช่องบันไดของโบกี้มองสองข้างทางด้วยความสนุกสนาน รถไฟก็เคลื่อนตัวไปผ่านจังหวัดราชบุรีโบกี้ก็เริ่มว่างเพราะผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นผู้เดินทางระยะสั้น ตัวผมเองนั้นก็เดินกลับเข้าไปในโบกี้สอดสายสายตามองหาที่ว่างเพื่อจะหย่อนตัวลง พบที่ว่างช่วงกลางโบกี้พอดีมีคนนั่งอยู่สามคน ผมตรงเข้าไปถามว่าขอนั่งด้วยได้ไหมเขาก็บอกว่าเชิญเลยผมก็เลยเหวี่ยงกระเป๋าขึ้นไปยัดเอาไว้บนชั้นวางของด้านบนแล้วก็นั่งพิงเอนหลังหลับตาด้วยความสบาย รถไฟเคลื่อนตัวไปด้านหน้าช้าๆจอดตามสถานีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็พากันเดินขึ้นมาร้องขายสินค้าตามแต่ละท้องถิ่นดูแล้ววุ่นวายแต่ก็สนุกดี แล้วพอถึงเวลารถออกก็เคลื่อนตัวผ่านสถานีชะอำ ฟ้าด้านนอกนั้นเริ่มมืด มีเมฆฝนครึ้มๆสักพักหนึ่งก็มีฝนตกลงมาบางๆก็นั่งมองข้างทางไปรถก็วิ่งไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกทีหนึ่งโบกี้ที่ผมนั่งอยู่ในขณะนี้ คนหายไปเกือบหมดแล้วเหลือคนนั่งห่างๆกันนิดหน่อยเรียกว่าสามารถเหยียดเท้าไปอีกที่นั่งหนึ่งได้สบายๆ ผมเริ่มขยับตัวให้เข้าที่เข้าทาง เหยียดเอนกายเพื่อจะหลับสักนิดหนึ่งเนื่องจากคนรอบด้านในขณะนี้ส่วนใหญ่ก็พากันหลับหมดเหลือที่ตื่นอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้น รวมกับเสียงรถไฟที่กำลังวิ่งยามค่ำนั้นเหมือนถูกกล่อมไปในตัว ผมหลับไปได้สักระยะหนึ่งก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่เพียงแต่ว่ารู้สึกตัวอีกทีอากาศก็เริ่มหนาว นอนกอดตัวเองหลับไปตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็รู้สึกได้ว่ารถไฟนั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่ ผมลุกขึ้นชะโงกหน้าออกไปมองหาป้ายสถานีก็พบว่าขบวนรถไฟมาถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วมีผู้โดยสารบางคนเดินขึ้นและก็ลงจากขบวน และก่อนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นด้านหลัง พี่พี่ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ ผมหันกลับไปมองเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาหมวยๆผิวขาวผมสั้นเลยติ่งหูมาเล็กน้อย แต่งตัวด้วยชุดลูกฟูกสีขาวกระโปรงยาวตอนนั้นหันมองรอบตัวก็ยังงงๆเนื่องจากว่าที่นั่งอื่นก็ยังว่างอยู่แต่ทำไมมานั่งตรงนี้แต่แล้วผมก็ยกเท้าตัวเองออกให้เธอเข้ามานั่งฝั่งตรงกันข้ามเด็กสาวคนนั้นเดินเข้ามานั่งลงตรงข้ามกับผมติดหน้าต่าง เอากระเป๋าวางไว้ข้างลำตัวผมได้กลิ่นหอมๆจากตัวของเธอ แต่ว่าเธอเริ่มชวนผมคุยก่อนว่า ผมเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนแล้วจะไปไหน ส่วนเธอก็แนะนำตัวเองว่า ชื่อมะลิกำลังเดินทางไปทุ่งสงแล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าที่มาขอนั่งข้างๆผมนั้นก็ด้วยความปลอดภัยเพราะว่าเห็นผมเป็นทหารนั่นเองหลังจากนั้นบทสนทนาของเราสองคนก็เป็นไปอย่างถูกคอคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งเธอออกอาการเริ่มจะง่วงแล้วก็นั่งกอดอกตัวเองเอาศีรษะพิงกับมุมผนังโบกี้เพื่อที่จะหลับอากาศก็เริ่มเย็นผมก็เลยยื่นเสื้อคลุมที่มีอยู่ตัวเดียวไปให้บอกให้เธอห่มท่อนบนเอาไว้แก้หนาว เธอขอบคุณและก็รับเสื้อไปแล้วเธอก็เริ่มหลับ ผมนั้นนั่งมองข้างทางไปพักใหญ่หันมามองเธอบ้างเป็นระยะระยะจนตัวเองก็เริ่มที่จะง่วงแล้วก็พลอยหลับไป มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อรถนั้นเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีชุมพร ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมายังเห็นมะลินั้นหลับพอมองผ่านมะลิไปด้านหลังตรงที่นั่งบริเวณติดห้องน้ำจากเดิมมันก็ว่างอยู่ตลอดเนื่องจากว่าเป็นจุดที่คนไม่ค่อยอยากนั่งอาจจะเหม็นกลิ่นจากในห้องน้ำในตอนนี้มีร่างของใครบางคน ผมยาวกระเซาะกระเซิงแต่งตัวมอมแมมไม่ต่างไปจากขอทาน กำลังนั่งตัวตรงมองมาทางผม ผมมองไม่เห็นดวงตาของเขาเพราะผมนั้นยาวปรกหน้าแต่ว่าสังเกตจากรูปร่างดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายเห็นมีรอยสักบางอย่างโผล่ออกมาจากบริเวณแขนเสื้อ ตอนนั้นก็แปลกใจว่าเขาคนนี้โผล่มานั่งตรงนั้นตั้งแต่ตอนไหน และก็ไม่ได้ไว้ใจในตัวคนแบบนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าชายคนนี้เหมือนกำลังจ้องมองมาที่ผมเพียงคนเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้ผมไม่สามารถกล้าที่จะหลับลงอีกต่อไป ผมนั่งหลับตาในบางครั้งก็จริงแต่ก็คอยปรือตามองชายคนนี้อยู่เป็นระยะระยะโดยที่มะลิที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับผมยังคงหลับอยู่ ชายคนนี้นั้นนั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง ถึงแม้ในบางครั้งรถไฟจะโคลงเคลง ผมเริ่มรู้สึกขนลุกหันไปมองผู้โดยสารคนอื่นรอบข้างทุกคนก็นอนหลับกันอยู่เหมือนเดิม มีเพียงผมคนเดียวที่นั่งมองชายข้างห้องน้ำคนนั้น และชายคนนี้ก็มองมาทางผมเช่นกัน เสียงรถไฟวิ่งดังครึกครักครึกครักเป็นเหมือนกับเสียงกล่อมผม ผมนั้นเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบได้แต่แล้วสะดุ้งตื่นอีกครั้งก็รีบมองตรงไปที่ที่นั่งติดห้องน้ำ ชายคนนั้นหายไปแล้วตอนนั้นเริ่มตกใจหายไปไหนหายไปได้ยังไง ผมลุกขึ้นชะเง้อมองหาแต่ก็ไม่เจอชายผมยาวรุงรังคนนั้น มะลิรู้สึกตัวเธอถามผมว่า มีอะไรเหรอครับพี่ ผมชี้ไปอย่างที่นั่งติดห้องน้ำแล้วก็เล่าเรื่องชายคนนั้นให้เธอได้ฟังผมยังบอกกับมะลิอีกว่า ชายคนนั้นมองมาทางเราสองคนตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว มะลิก็หันไปมองตามแล้วยังบอกกับผมอีกว่า อาจจะเป็นผู้โดยสารทั่วไปก็ได้หรือไม่เขาก็อาจจะเดินไปนั่งที่โบกี้อื่นแล้วมะลิพูดจบผมก็ลุกขึ้นเดินไปดูโบกี้ข้างๆแต่ก็ไม่เจอเหมือนเดิมพอกลับมานั่งที่มะลิยังบอกอีกว่า พี่อาจจะวิตกเกินไป นอนต่อดีกว่าไหม แล้วเราทั้งคู่ก็นั่งหลับต่อไป มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าตอนนี้รถไฟวิ่งมาถึงแถวไหนแล้วเนื่องจากด้านนอกมันมืดและก็เต็มไปด้วยต้นไม้ แต่มองเห็นมะลินั้นตื่นอยู่ก่อนผมก็เลยคุยกันไปเรื่อยสักพักหนึ่งชวนกันมองดูด้านนอกรถไฟบางครั้ง เพื่อเดากันว่าถึงที่ไหนแล้วแล้วในจังหวะที่ผมหันกลับมาจากหน้าต่างมองผ่านมะลิไปก็ต้องตกใจเกือบจะสะดุ้งเนื่องจากว่าเห็นชายที่ผมยาวรุงรังคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิมข้างห้องน้ำ และก็ยังคงมองมาที่ผมเหมือนเดิมตอนนี้ผมเริ่มที่จะขนลุกเพราะว่าร่างของชายที่นั่งอยู่นั้นนิ่งและแข็งทื่อมากจริงๆมะลิมองหน้าผมแล้วก็ถามว่า เป็นอะไรอีกพี่ ผม ตอบกับเธอเบาๆว่า ชายคนที่เล่าให้ฟังนั่งอยู่ตรงนั้นตอนนี้และกำลังมองมาทางเรา มะลิหันไปมองช้าๆ ก่อนจะหันมาตีหน้างงใส่ผมว่า ไม่เห็นมีใครเลยพี่ แต่ผมยืนยันกับเธอว่ามีตอนนี้ก็ยังนั่งมองมาทางพี่อยู่มะลิหันกลับไปมองอีกครั้งแล้วก็ยังยืนยันว่าเธอไม่เห็นใครบริเวณนั้นเลย แต่สายตาของผมยังคงยืนยันว่าเขานั่งอยู่ที่เดิม มะลิบอกว่าลุกไปดูใกล้ๆเลย แต่ตอนนั้นผมกลัวจึงปฏิเสธไม่ยอมไปมะลิ พูดอีกว่าลองสลับที่นั่งกันไหม แต่ผมปฏิเสธ หลอกได้หลอกไปคิดแบบนี้ในใจคนเยอะแยะไม่มาใกล้ก็พอ มะลิก็เลยบอกอีกครั้งว่าหลับต่อเถอะพี่อย่าไปกลัวเลยคนในขบวนเยอะแยะ ผมพยักหน้าแล้วก็มองไปที่ชายคนนั้นพักหนึ่งจนกระทั่งพลอยหลับไป รู้สึกตัวตื่นอีกที ลืมตาขึ้นมาอ้าว มะลิไม่อยู่แล้วเธออาจจะลงจากรถไฟไประหว่างที่ผมหลับอยู่ ท้องฟ้าด้านนอกก็เริ่มจะสว่าง รถไฟน่าจะวิ่งผ่านทุ่งสงมาไกลแล้ว ตอนนั้นรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ร่ำลามะลิ เสื้อคลุมของผมนั้นถูกพับวางไว้ตรงจุดที่มะลินั่ง ผมเอื้อมมือไปหยิบได้แต่ยิ้มคนเดียวมองไปตรงที่นั่งข้างห้องน้ำก็ไม่มีผีผู้ชายคนนั้นอีกแล้วตอนนั้นก็โล่งใจผู้โดยสารบางส่วนเริ่มตื่นงัวเงียนั่งพูดคุยกันบ้าง รถไฟก็แล่นไปเรื่อยจนถึงสถานีพัทลุงในยามเช้า ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาจากด้านหลังผ่านด้านข้างผมไปตอนนั้นผมตกใจวูบชายคนนั้นหันมายิ้มให้กับผมแล้วก็บอกว่า หลานบ่าว ถึงบ้านแล้วไปทำบุญให้อีสาวเมื่อคืนมั่งนะ นะเห็นมึงนั่งคุยกับซากศพเน่าเฟะทั้งคืนเลย พอมึงหลับนะเห็นมันลอยพรวดออกไปทางหน้าต่างรถไฟก่อนถึงทุ่งสงนั่นแหละ นี่นะก็นั่งเรงเกรงมันทั้งคืนเลย กลัวมันจะทำอะไรมึงจะได้วิ่งเข้าไปฉุดมึงออกมา แล้วผู้ชายผมยาวแต่งตัวซอมซ่อคนนั้นเขาก็เดินลงจากรถไฟ ปล่อยให้ผมนั่งอึ้งอยู่เพียงคนเดียวจนสิ้นสุดการเดินทาง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องรถไฟชั้นสาม ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากผมติตีเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไวน์ฟูมูล